สวัสดีค่ะ วันนี้ปรินจะพามาทำทอดปลาส้มนะคะเดี๋ยวปรินซื้อปลาส้มมาสองชิ้นเนี่ย แล้วก็มีพริกทอด แล้วก็หอมแดง อันนี้ก็แป้งข้าวเจ้าอะเอาสำหรับไว้ทาทา ปลาส้ม พอประมาณนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดกัน นี่นะคะจะไปตักนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่นี่จะเอาขึ้นแล้วนะคะที่ไปค่ะจะไปจัดการกันนะคะ ทอดเสร็จแล้วนะคะปรินก็จะหั่นหอมนะคะเดี๋ยวเอาไปวางข้างเคียงค่ะ แค่นี้เลยค่ะ ปลาส้มของปรินไปทำทานกันดูนะคะ บ๊ายบาย